แล้วก็ขอบคุณ donate จาก oamty ด้วยนะจ๊ะเธอดิฉันเพิ่งรู้ว่าคนที่ฉันแอบชอบหนีไปมีแฟนแหละ แต่รักอลินนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ มนุษย์บนโลกใบนี้ยังมีอีกตั้งหลายพันล้านคนมันต้องมีสักคนแหละที่เป็นของเธอ โอเอนะกอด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 โอ้ ขอบคุณด้วยเนี่ยคุณ oamty ด้วยของเธอ คนที่ฉันแอบชอบมาปีกว่ามาคบกับฉันแล้วแหละ ฉันมีแฟนแล้วนะเธอมาอวดว้าย แรงมาก แรงที่สุด ดีใจด้วยนะคะ โอ้ ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วย เออ เอาว่า สมหวังไปแล้วหนึ่งคู่ รอไปร้องเพลงในงานแต่งนะ <laughs> ยินดีด้วยครับ เออ ยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยนะ เอาว่ะ ในที่สุดก็มีคนมีความรัก ดีใจจัง ได้เห็นอะไรแบบนี้ เป็นสงกรานต์ที่ดีนะ ถ้างั้น เออ เฮ้ย สงกรานต์อย่างนี้ ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าก่อน <laughs> มาเที่ยวกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ไปเลยเธอโอ๊ย ไม่เป็นไรไปเที่ยวหลังสงกรานต์ก็ได้เนาะ เออ <laughs> ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วย เออเอาว่ะ ในที่สุด ก็มีความรักกับเขาสักที ยินดีด้วยนะ ต่างคนต่างทำพาร์ทไทม์เออไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเที่ยว เอ้ย ไปเที่ยวหลังเทศกาลก็ดี ใช่ไหมล่ะ ถ้าไปเที่ยวหลังเทศกาลก็จะแบบว่าคนไม่เยอะไง เออ คานนี้งูจะยึดไปแน่นแน่นอน คานนี้มันเป็นของหนูแล้ว หนูอยู่ต่อ คุณไปได้เลย ผมให้พวกคุณก่อน ผมอยู่ต่อ <laughs> ผมจะอยู่แทนทุกคนเอง <laughs> เพราะฉะนั้น ทุกคนไปเถอะไปซะ ไปจากที่นี่ ผมจะอยู่เอง ดิฉันจะรับผิดชอบด้วยการอยู่ที่นี่เองค่ะ ดิฉันน่ะ ไม่ต้องการความรักหรอก ดิฉันต้องการเงินค่ะ <laughs> นะ